สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ ผมสต็อปครับ และคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องแคลนกันเล็กน้อย ก็อย่างที่รู้นะครับว่า patch หลังๆ Free Fire ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องแคลนมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องอัพอะไรมาแน่ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะดักทางเลยนะในคลิปนี้ ผมจะ บอกเพื่อนๆนะครับ วิธีการขยายแคลนให้รับลูกแคลนได้มากขึ้นอ่ะ ก็มีคนถามมาเยอะแหละว่าเฮ้ยพี่ท็อปทำไงวะเฮ้ยท็อปทำไงวะแคลนกูเริ่มใหญ่แล้วนะเว้ยแต่ว่าคนมันน้อยไม่พอต้องการคนเพิ่มอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้ ก็นี่เลยนะ ระบบแคลนนะแคลนผมเนี่ยไม่ได้มากอะไรเลเวล3นะครับบรรจุคนได้อยู่ที่30 คน ก็ตอนนี้มีแค่ 21 เองขาดอีก 9 คนครับ ใครว่างก็เข้ามาได้นะ เข้ามาเลยผมต้อนรับทุกคนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูข้อมูล แต่ว่าอย่าให้แคลนผมก็พอ นี่ขนาดอนุมัติ auto นะยังไม่มีใครเข้ามาเลย ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าก็จัดมาเลยอ่ะทีนี้เข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับ วิธีการขยายแคลนให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันบรรจุคนได้มากขึ้น มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็แบบแรกไม่เสียเงิน กับแบบที่ 2 เสียเงิน แต่เชื่อเลยถึงจังหวะนี้ใครก็บอกว่าเฮ้ย แบบแรกนี่คือยังไงวะไม่เสียเงินอ่ะก็อัพเลเวลแคลนเลยครับเพิ่มทีละ5ใช่ไหม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะก็เนี่ยแบบฟรีๆเลย ถ้าเกิดว่าแคลนเราเลเวล4ใช่ปะมันก็จะเพิ่มไปอีกเป็น 35 นะครับ ก็เพิ่มทีละ 5 ตั้งแต่เลเวลแรกเลย อันนี้แบบไม่เสียเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมใจป้ำว่ะเฮ้ยผมมีตังค์ว่ะทำไงวะ เพราะว่าผมเนี่ยใช้วิธีที่ 2 นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูวันนี้ พี่ท็อปวิธีที่ 2 ผมก็วิธีที่ 2 ด้วยมาพี่ทำยังไงบอกมาเลย วิธีการทำนะครับก็คือตรงนี้เห็นไอคอนตรงนี้ไหมที่มันเป็นรูปบวกตรงนี้นะกดเข้าไปเลย บ้าเอ้ยมันไม่ใช่นี่หว่ามันปรับใหม่ผมลืม เมื่อกี้โทษทีมันลืมตัวนะครับ ก็คือมันปรับใหม่แล้ว อ่ะถ้าเกิดว่าจะกดเพิ่มให้ขยายแคลนใช่ไหมกดตรงนี้นี่ด้านบนโอ้โห ซ่อนมาอยู่นี่กดเชิญเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นใช้ diamond 100เพื่อเพิ่มสมาชิกเป็น 35 คุณจะจ่ายไหมก็กดไปนะ100นี่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะกดไปเลยเห็นไหมมันจะขยายแล้วนะครับเป็น 35 แล้วมันจะกดได้อีกนะครับ ก็คือเพิ่มเป็น 200 เป็น 40 คุณเอาไหม สู้ราคาไหมก็สู้สิครับรออะไรอ่ะเฮ้ยอ่ะแล้วทีนี้ ก็เพิ่มเป็น 300 เป็น 45 เอาไหมไม่เอาแล้วพอ <laughs> พอแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยมันเยอะเกินแล้วนะครับ อันนี้แค่แคลนเลเวล3นะเว้ยรับได้ 40 คนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเลเวล4ใช่ไหมผมก็จะเป็น 45 นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมกดไปอีก เอาเลยดีกว่าวะก็คือตันเลยครับ ทีนี้ ultimate เลยนะครับ ก็คือแบบสุดๆแล้ว max แล้ว จะรับได้อยู่ที่ 50 คนนะครับ แต่ว่าต้องเป็นแคลนเลเวล4ด้วยนะ คือตอนนี้ผมอะเป็นแคลนเลเวล3ใช่ปะมันก็เลยได้ 45 คนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกเนี่ย มันไม่ใช่เฉพาะหัวแคลนนะครับ ที่เป็นคนปลดล็อกได้ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวแคลนใช่ไหมคุณอาจจะให้ที่ปรึกษาคุณช่วยก็ได้นะ เนี่ยที่ปรึกษาผมก็ตั้งไว้ ไอ้พวกผู้รักษาการแคลนที่ปรึกษาเนี่ยช่วยกันซื้อได้นะครับ ก็คือ เหมือนเมื่อกี้100ใช่ไหม100แล้วก็มา200แล้วก็มา300นะครับคือราคาทั้งหมดอ่ะ600คุณก็หารกันก็ได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันหัวแคนฉันจัดการเอง300แล้วก็ให้ที่ปรึกษาสัก100เพชรอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ราคาที่เยอะนะครับ ผมบอกเลยนะว่ามันดีตรงไหนอ่ะให้ดูอันนี้เป็นคะแนนใช่ไหมถ้าเกิดว่าคนเราเยอะอ่ะเราเยอะเราก็ไม่ต้องไปปั๊มให้มันเหนื่อยนะเราก็รับมามั่วๆเลยก็ได้ยังไงอะคุณก็ได้กำไรคืนนะครับก็เป็นแบบว่า เอาง่ายๆแคลนคุณมันจะมีคุณภาพนะครับคนเยอะใช่ปะคุณก็จะมีบัตรสร้างห้องเล่นด้วยเขาจะช่วยกันเก็บแบบไม่ต้องมาเหนื่อยดูผมดิเนี่ย คะแนนผม 3,000 นะครับนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะบอกเลยนะแล้วดูลูกแคลนผมดิครับบางคนก็หลับ เนี่ยมีบางคนสู้หน่อยก็ 2,000 เนี่ยตามผมมา 2,600 นะฮะส่วนใหญ่ก็คะแนนน้อยอะให้ดูเลยเนี่ย อันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะ น้องที่ปรึกษาก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะคะแนนก็ตามก็โอเคอะก็ถือว่าโอเคอ่ะแล้วตอนเนี้ยมันบรรจุคนได้เยอะขึ้นอ่ะผมก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับแล้วเผื่อพอมันมีวอลแคนพอมันมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะได้เปรียบเพราะว่าคนผมเยอะใช่ไหม แล้วเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวถ้าปักธงของแคลนเนี่ยมันต้องมาเนี่ยแต่ผมว่ามันไม่แจกง่ายอ่ะก็ประมาณนี้นะคลิปนี้พูดเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อคลิปหน้านะครับวิธีการขยายแคลนเนี่ยประมาณนี้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์ถามผมใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย